สำหรับ พระคำในวันนี้นะคะ อยู่ในหนังสือ สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเก้านะคะ ตั้งแต่ข้อสามถึงข้อสิบเอ็ดเราอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะ เมื่อเฮเสคียามีพระชนมายุยี่สิบห้าพรรษาพระองค์ทรงเริ่มต้นครอบครองและพระองค์ทรงครอบครองอยู่ในเยรูซาเล็ม ยี่สิบเก้าปีพระมารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าอาบียาบุตรีของเสคาริยาและพระองค์ทรงกระทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า ตามซึ่งดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ได้ทรงกระทำ ในปีแรกแห่งรัชกาลของพระองค์ในเดือนแรกพระองค์ทรงเปิดประตูพระนิเวศของพระเจ้าและได้ทรงทำการซ่อมแซมประตูนั้นพระองค์ทรงนำปุโรหิตและคนเลวีเข้ามาและทรงให้เขาชุมนุมที่ลานเมืองด้านตะวันออกและตรัสกับเขาว่า คนเลวีเอ๋ยขอฟังเราจงชำระตัวให้บริสุทธิ์และชำระพระนิเวศของพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านให้บริสุทธิ์และขนสิ่งสกปรกออกเสียจากสถานบริสุทธิ์ เพราะบิดาของเราทั้งหลายไม่ซื่อสัตย์และได้กระทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา เขาทั้งหลายได้ทอดทิ้งพระองค์และหันหน้าของเขาเสียจากที่ประทับของพระเจ้าและได้หันหลัง ให้เขาปิดประตู มุขพระนิเวศด้วยและได้ดับประทีปเสียและไม่ได้เผาเครื่องหอมหรือถวายเครื่องเผาบูชาในสถานบริสุทธิ์ของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะฉะนั้นพระพิโรธของพระเจ้าจึงมาบนยูดาห์และเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงกระทำให้เขาเป็นสิ่งที่น่าหวาดเสียวเป็นที่สยดสยองและเป็นที่เยาะเย้ยตามที่ท่านได้เห็นกับตาของท่านแล้วเพราะนี่แน่ บิดาทั้งหลายของเราได้ล้มลงด้วยดาบและบุตรชายบุตรหญิงกับภรรยาของเราได้เป็นเชลยเพราะเหตุนี้ บัดนี้เรามีใจประสงค์ที่จะกระทำพันธสัญญากับพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเพื่อว่าพระพิโรธอันแรงกล้าของพระองค์จะหันไปเสียจากเรา บุตรของข้าพเจ้าเอ๋ย อย่าเพิกเฉยเพราะพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านให้ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เพื่อปฏิบัติพระองค์และเป็นผู้ปฏิบัติ ของพระองค์และเผาเครื่องหอม นะคะ พระคำในตอนนี้เราจะได้เห็นสภาพของในปีแรกของกษัตริย์เฮเสคียา ซึ่งเป็นปีที่พระองค์เริ่มครอบครองอาณาจักรยูดาห์ซึ่งเป็นอาณาจักรทางฝ่ายใต้ พระองค์เลือกที่จะเริ่มต้นรัชกาลของพระองค์ด้วยการหันมาหา พระเจ้า แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นนะคะเราลองดู เรื่อง ประวัติของ อาณาจักรของอิสราเอลนะคะ ในอาณาจักรอิสราเอลเนี่ยหลังจากสมัย โซโลมอน ซึ่งเป็นสมัยที่ อิสราเอลเนี่ยรุ่งเรืองที่สุด แล้วเรียกว่าถนนทุกสายเนี่ยมุ่งสู่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะมา ชมปัญญาของโซโลมอนและชมพระนิเวศของพระเจ้า นะคะทั้งพระราชวังของโซโลมอนเองด้วยนะคะพระองค์ได้รับ พระราช ประทานปัญญาจากพระเจ้าและสมบัติมากมายนะคะ แต่หลังจาก หลังจากนั้นเนี่ยโซโลมอนได้ทำบาปต่อพระเจ้าด้วยการรับหญิงต่างชาติเข้ามาเป็นภรรยาและทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าส่งต่อนะคะการไหว้รูปเคารพต่างๆของภรรยาเหล่านั้นของพระองค์ทำให้เป็นความบาปผิดเกิดขึ้นขึ้นใน กรุงเยรูซาเล็มและก็อาณาจักรอิสราเอลทำให้อาณาจักรอิสราเอลเนี่ยถูกแบ่งแยกเป็นสองส่วน ในสมัยของเฮเซคียาเนี่ยถ้านับจาก กษัตริย์โซโลมอนถึงสมัยเฮเซคียาเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองปีนะคะบาปผิดของ ยูดาห์เนี่ยก็ได้ เพิ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดากษัตริย์ของ อาณาจักรยูดาห์เนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดีสลับกันไปแต่ในฝ่ายอาณาจักรทางฝ่ายเหนือคืออิสราเอลเนี่ย ประกอบด้วยอิสราเอลสิบเผ่าเนี่ยนะคะ ไม่มีกษัตริย์ที่นับว่าดีได้เลยสักพระองค์เดียวมีแต่ เลว เลวเลวที่สุดนะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นบาปจึงได้สะสมมาพระพิโรธของพระเจ้าเนี่ยได้สะสมมาจนกระทั่งถึง จุดสูงสุดนะคะ เอ่อเวลา เราจะดูตัวอย่างเนี่ย ถ้าสมมติเราในในอาณาจักรยูดาห์เนี่ย ก็ได้เห็นตัวอย่างของอิสราเอลแล้ว ในเมื่อบาปเนี่ยสะสมในอาณาจักรอิสราเอลมากมายเนี่ย กษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักร อิสราเอลคือโฮเชยาซึ่งตรงกับสมัยเดียวกับกษัตริย์เฮเซคียานะคะ เขาได้ถูกอาณาจักรเอสเซีย โจมตีแล้วก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยแล้วก็ทำให้คนอิสราเอลทางฝ่ายเหนือนั้น ไม่มีคนอิสราเอลแท้เหลือสักคนเดียวอันนี้ก็เป็นประวัติส่วนหนึ่งที่ทำให้คนยิวเนี่ยไม่คบหากับคนสมาเรียนะคะและหลังจากนั้นแต่สมัยเฮเซคียาเนี่ย ที่ที่ได้ เริ่มต้นกับพระเจ้าเริ่มหันกลับมาหาพระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าบาปผิดของบรรพบุรุษแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างความบาปผิดที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในสมัยกษัตริย์อาหับเนี่ยมีการขน ขนของใช้ที่เป็นออ ของใช้ในพระนิเวศของพระเจ้าออกไป ให้กับกษัตริย์อัสซีเรีย แล้วก็ยังได้ทำการย้าย แท่นบูชาของพระเจ้าเนี่ยออกนอกพระนิเวศแล้วก็เอา แท่นบูชาของพระของอัสซีเรียเนี่ยเข้ามาแทนนะคะถือเป็นบาปผิดอย่างมาก ซึ่งถ้าเฮเสคียา ได้ดำเนินตามรอยของบรรพบุรุษของท่านบาปผิดเนี่ยก็คงจะมีสภาพไม่ต่างกับอิสราเอลแน่แต่ว่าพระองค์ถ่อมใจนะคะถ่อมใจที่จะ นำพาให้คนใน ประชากรของของพระองค์เนี่ย นะคะหันกลับเข้ามาหาพระเจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าการที่ผู้นำเนี่ย จะนำพาประเทศไปในทิศทางใดเนี่ยผู้นำเนี่ยเป็นมีส่วนสำคัญมากนะคะถึงแม้ว่า ความบาปความผิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเฉพาะตัวแต่ว่าในในแง่ของ ส่วนรวมเนี่ย ผู้ปกครองมีส่วนที่สำคัญมาก ที่เราดูคำสั่งของเฮเสคียา เขาเรียกคนเลวีและปุโรหิตซึ่งปกติเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง ชำระตัวให้สะอาด และสอนทางของพระเจ้าก็คือพระวจนะคำของพระเจ้านะคะให้กับคน ของพระเจ้าได้รู้ แต่ทำไมเฮเสคียาถึงต้อง มาสั่งให้ ปุโรหิตและเลวีทำหน้าที่ที่เขาควรจะทำนั่นก็คือว่าคนที่มีหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการ สั่งตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนในชีวิตเราก็เช่นกัน สิ่งใดที่เราควรจะทำแต่เราไม่ได้ทำนั่นก็คือสิ่งที่เราบกพร่อง ต่อพระเจ้านะคะเราก็ควรจะ หันกลับมาแล้วก็ดูว่า มีอะไรสิ่งที่เราจะต้องทำบ้าง บาปของอิสราเอล ก็คือเขาได้ทอดทิ้งพระเจ้า อิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติของ ของพระเจ้าที่พระองค์ได้เลือกสรรไว้เป็นชนชาติพิเศษและพระองค์ให้ธรรมบัญญัติไว้ กับโมเสสเพื่อที่ให้เขาถือรักษาทั่วทุกทุกชาติพันธุ์ของเขานะคะ พันธสัญญาของอิสราเอลเนี่ยก็คือ การเผาถวายเครื่องบูชาแล้วก็ถวายเครื่องบูชาไถ่บาป ถ้าสมมุติว่าเขาทำหน้าที่ของเขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่ง พระเยซูเสด็จมาพระเมสสิยาที่เขารอคอยเสด็จมา เมื่อนั้นถ้าเขาทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาจะเป็นชนชาติที่มีความเข้าใจที่สุดว่า พระเยซูคือแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมาเพื่อจะไถ่บาปให้กับชนทุกชาติโดยที่ให้คนอิสราเอลเนี่ยเป็นพรกับคนทุกชาติทั่วทั้งทั่วทั้งโลกเลยนะคะ แต่ด้วยความที่อิสราเอลไม่ไม่ได้ทำแบบนั้น อิสราเอลละเลยสิ่งที่ควรจะทำ ทำให้บาปผิดมาอยู่ที่อิสราเอลและ ในที่สุดคนที่ ตรึงพระเยซูบนกางเขนก็คือคนที่รู้จักธรรมบัญญัติมากที่สุดก็คือพวกฟาริสีนะคะเพราะฉะนั้น ความเข้าใจ ในเรื่องของธรรมบัญญัติเนี่ยมันไม่ใช่ความเข้าใจแค่ตัวอักษร แต่มันเป็นความเข้าใจที่รับเข้ามาในหัวได้ยินเข้ามาที่หูและ ให้มันอยู่ในใจและออกมาสู่ การกระทำภายนอกอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องในเรื่องนี้เนี่ย ถ้าจะมาประยุกต์กับตัวเราในชีวิตคริสเตียน นะคะ ก็คือการที่ร่างกายเราเนี่ยเรารู้ว่าร่างกายเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าร่างกายเราเป็น ที่สิ่งที่สถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และ เราได้ทำตัวของเราเองได้เหมาะสมกับ ความสง่างามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราหรือเปล่า นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราในชีวิตคริสเตียนเนี่ยเราต้องใคร่ครวญดูว่า มีอะไรที่ เรายังบกพร่องอยู่บ้างนะคะและ ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าจริงแล้วเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วพระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาประทับอยู่ในตัวเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ออกไปจาก ตัวของคริสเตียน แต่เราสามารถทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยได้นะคะซึ่งสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในขณะที่เรา หันกลับมาเชื่อพระเจ้าและ บังเกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ นะคะเมื่อนั้นเนี่ยเรายังไม่มีความ เติบโต แต่ว่าเราจะค่อยๆเติบโตสิ่งนี้เป็นธรรมชาติของคริสเตียนเลยที่จะต้องเติบโตเหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กที่มีร่างกายเขาจะต้องเติบโตด้วยการ กินอาหาร นั่นคือฝ่ายร่างกายนะคะเขาไม่มีทางที่จะไม่เติบโตได้นะคะถ้าไม่ถ้าไม่โตก็คือตาย ถ้ากินนะคะ ทีนี้ แล้วในเรื่องของฝ่ายวิญญาณนะอาหารของฝ่ายวิญญาณเราก็รู้แล้วว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ย เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ ถ้า ตราบใดที่เรายังกินอาหารอยู่ทุกวันมีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ทุกวันใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าอยู่ทุกวันนะคะพระคำของพระเจ้าเนี่ย ล้ำลึกมากและเป็นคำตอบให้กับ คำถามทุกๆอย่างนะคะ นักนักปรัชญาของโลกเนี่ย ตั้งคำถามให้กับสิ่งต่างๆรอบรอบตัวว่าคนเราเกิดมาทำไมตายแล้วจะไปไหนเราจะทำอะไรแต่ว่านักปรัชญาเหล่านั้นไม่ได้ตอบคำถามของตัวเองได้เลยสักอย่างหนึ่ง แต่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ ในพระเจ้าของเราสามารถตอบคำถามสิ่งนั้นได้ ทุกประการ นะคะเพียงว่าเราตั้งใจจะค้นหาคำถามแล้วก็คำตอบนั้นหรือเปล่า นะคะ ในเรื่องของเอ่อ การเรื่องของพระวิหารถ้าเราเปรียบก็คือเหมือนการสร้างบ้านใช่ไหมคะพระเยซูพูดพูดถึงอะไรในเรื่องนี้ พระองค์บอกว่า ผู้ใดฟังคำของเราและประพฤติตามคำของเรา ก็เหมือนกับผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา แม้ว่าเมื่อเอ่อน้ำลมพายุไหลเชี่ยวบ้านนั้นก็มิได้พังลงไป นะคะนี่คือรากฐานที่สำคัญของคริสเตียนก็คือพระคำของพระองค์ และอาจารย์เปาโลก็ได้พูด เพิ่มเติมตัวนี้อีกว่าเราไม่สามารถจะวางรากฐานสิ่งใดต่อไปอีกได้แล้วนอกจากรากฐานของพระเยซูคริสต์ รากฐานของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ก็บอกแล้วในพระพระพระวจนะคำเมื่อกี้นี้คะคือ พระคำของพระเจ้า และหลังจากนั้นเมื่อเรามีรากฐานในพระเยซูคริสต์แล้วเราจะก่อสิ่งต่างๆขึ้นมาการงานที่เราก่อขึ้นมาเราจะก่อด้วยทองคำเงินเพชรพลอยหรือไม้หญ้าหรือฟางนะคะการงานนั้นที่ก่อขึ้นมานั้น ก็จะถูกพิสูจน์ด้วยไฟถ้าการงานนั้นคงอยู่นะคะ ผู้นั้นก็จะได้รับบำเหน็จแต่ถ้าการงานนั้นคงอยู่ไม่ได้ ผู้นั้นก็จะรอด แต่รอดดังไฟ แต่พี่น้อง คิด ไตร่ตรองดูดีๆนะคะว่ามีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือรากฐานในพระวจนะคำของพระเจ้าอีกส่วนหนึ่งคือการงานที่ก่อขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าการงานที่เราก่อขึ้นมาเนี่ย ก่อด้วยทองคำเงินเพชรพลอยก็จริงแต่ว่า ไม่ได้อยู่บนรากฐานพระวจนะคำของพระเจ้า ต่อให้มันคงทนสวยงามแค่ไหน วันหนึ่งสิ่งนั้นก็ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้น นะคะ สายตามนุษย์เราอาจจะมองว่า อ๋อดีเหลือเกินมันงานการนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินสวยงาม หรือดูมีคุณค่าหรืออะไรก็ตามแต่พระเจ้าดูที่รากฐานนะคะว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นก่อขึ้นจากพระวจนะคำของพระเจ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะ ไตร่ตรองดูดีก็คือเรื่องของรากฐานของเราว่าเราอยู่ในรากฐานที่ที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วในรากฐานที่ ถูกต้องเนี่ย มันก็อยู่ที่ถ้าเรากลับมาดูในเรื่องของกษัตริย์เฮเซคียาเราจะเปรียบเทียบได้ สองด้านก็คือว่า กษัตริย์เฮเซคียาเนี่ยสั่งให้รื้อฟื้นนะคะรื้อฟื้นพระวิหารชำระสิ่งต่างๆสิ่งที่สกปรกออกจากพระวิหาร ก็เหมือนตัวเราซึ่งเป็นพระวิเป็นพระวิหารของพระเจ้าเราเราได้ ชำระตัวเองให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์หรือเปล่านะคะ และกษัตริย์เฮเสคียาบอกว่าให้รักษา ถือรักษาธรรมบัญญัติก็คือ รื้อฟื้นการ พิธีต่างๆปัสกาซึ่งถ้าพี่น้องอ่านเรื่องราวในในพระคำพงศาวดารนี้ต่อไปเรื่อยๆจะเห็นว่าพระองค์รื้อฟื้นพิธีปัสกาแล้วก็รื้อฟื้นการนมัสการพระเจ้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะก็คือเราเนี่ยได้ สำรวจ ยึดในหลักพระคำในหลักความจริงของพระเจ้าหรือเปล่า นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในในในเรื่องราวของ กษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยจะเห็นว่าบางอย่างที่พระองค์จะทรงกระทำเนี่ย บางอย่างเนี่ยคือยังไม่พร้อมเลยนะคะคนเลวีก็ชำระตัวไม่ไม่ทันกับการ ถวายเครื่องสักการะบูชาแต่ว่ากษัตริย์เฮเสคียาขอ อธิษฐานขออภัยต่อพระเจ้าว่าขอให้เห็นแก่คนผู้นี้ที่เขาแสวงหาพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรง ฟังคำอธิษฐานของเฮเสคียาและพระองค์อวยพรด้วยนะคะพระองค์อวยพรพระองค์ดูที่จิตใจของของเราว่า เรามี จุดประสงค์ยังไงมีความตั้งใจเป็นอย่างไรในชีวิตชีวิตของเราและที่สำคัญก็คือเมื่อเมื่อเรา รื้อฟื้นทุกอย่างแล้วสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าแล้วรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วใคร่ครวญแล้วก็ยึดหลักในพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคริสเตียนต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเป็นชีวิตใหม่ซึ่งมีพระเจ้าเป็นเป็นศูนย์กลางในชีวิตนะคะ สำหรับในในวันนี้เนี่ยเรา เรามาร่วมกันอธิษฐานการอธิษฐานก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะรื้อฟื้นชีวิตของเรา พี่น้องแต่ละคนเนี่ยในในแต่ละวันในส่วนตัวเนี่ยพี่น้องมีความใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่แล้ว นะคะเป็นการส่วนตัวและการเติบโตของพี่น้องแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันต่างกันไปแต่ว่าเมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรมาอธิษฐานกันในวันนี้ ก็คือเรามาเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ผู้ที่ยัง เด็กอยู่อ่อนอยู่ก็ผู้ใหญ่ก็จะช่วยดูแลนะคะเพื่อที่ให้เราเติบโตไปด้วยกันสุดท้ายเนี่ยเราก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็สิ่งที่ทำให้คำอธิษฐานของเราเนี่ย ได้รับผล ที่พระเจ้า จะทำตามความ คำอธิษฐานของเราก็คือว่า เราอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือเปล่า นะคะ อย่างที่สองก็คือ เรามีความสัมพันธ์สนิทใกล้ชิดกับพระองค์มากน้อยแค่ไหน และ อย่างที่สามก็คือขนาดความเชื่อของเรา เราเชื่อ มากในพระองค์มากแค่ไหน ในความเชื่อเนี่ยก็คือการเพิ่มเติมความเติบโต แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอ่านในหนังสือ สองเปโตรนะบทบทที่หนึ่งนะคะก็เราก็ต้องความเชื่อของเราเนี่ยเพิ่มต้นเริ่มเพิ่มด้วย คุณธรรมเพิ่มด้วยความรู้ความ เหนี่ยวรั้งตนเองความอดทนนะคะความเป็นอย่างพระเจ้าแล้วก็สุดท้ายคือความรักเราเราเพิ่มเติมในสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคือพระคัมภีร์เนี่ยสอนเราหมด สอนเราได้ได้ทุกอย่างถ้าพี่น้องใคร่ครวญหรือแม้แต่ว่าเรา ร่วมกันอธิษฐานกันสองสามคนแล้วเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาสิ่งใดที่เราไม่เข้าใจเนี่ยพี่น้องในพระคริสต์เนี่ย ก็ เราช่วยช่วยเหลือกันได้ในใน ในคำอธิษฐานนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรา เราอยู่ในช่วงโควิดเนาะ หลายคนหลายคนลืมไปแล้วว่าจะต้องมามาที่โบสถ์ก็อยากให้ใคร่ครวญว่าเอออะไรนะที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคริสเตียนเรา อยู่บ้านสบายๆเราฟังพระคำแต่ว่า เราจะไม่จะไม่โต นะคะก็สิ่งสิ่งเหล่านี้ก็ฝากไว้ให้กับ พี่น้องในในวันนี้ด้วยก็ ขอให้ คำการแบ่งปันในวันนี้ได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่จะไปใคร่ครวญในชีวิต ของพี่น้อง ในทุกๆวันนะคะเพื่อเราที่ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ ขอให้พระเจ้าได้ได้รับเกียรติแล้วก็ให้เป็นพระพรกับพี่น้องนะคะก็ขอบคุณค่ะ